สวัสดีครับพบกับผมนะครับกริชพลเดชวิสัยครับ ตอนนี้เรื่องราวของการเมือง ก็ยังไม่มีอะไรมากครับยังนิ่งๆอยู่ก็คือพวกสลิ่มพวกนักวิชาการพวกนักวิชาเกินพวกทนายพวกทะแนะ พวกสื่อมวลชน ต่างๆที่เกียรติตระกูลชินวัตร ก็เล่นงานอยู่ทุกวันทุกเรื่องนะครับผม โดยเฉพาะเรื่องที่นายกอิงป่วยไม่สบาย แต่ดันไปใส่แว่น ก็หาว่า สร้างภาพ จริงๆถ้าสร้างภาพนะครับถ้าสร้างภาพจริงๆนะครับ นายกอิงคงจะเอาแว่นออก ใช่ปะ ไม่ใช่ว่าใส่แว่นแล้วก็ถ่ายรูป แล้วถ้าเกิดเป็นคนโบราณโบราณเป็นคนสายมูเตลู ก็บอกคุณปิฎกด้วยนะสามีของนายกอิงผัวของนายกอิงเนี่ยแหละว่า เขาจะไม่ถ่ายรูปคนนอนหลับ เพราะมันเหมือนกับคนตาย จริงๆอย่าว่าแต่คนเลยครับหมา ที่เราเลี้ยงไว้นอนหลับ ก็จะไปถ่ายครับเพราะถ่ายแล้วมันก็เหมือนกับมันตายแล้วเงี้ย นะ ก็นั่นแหละก็เป็นกรณีขึ้นมาทำไมวะคนป่วยต้องสร้างภาพด้วยเหรอวะ สร้างภาพไปทำหอกอะไรวะก็งงๆ แต่คนหนึ่งนะครับที่ผม ไม่อยากจะเชื่อ ว่ามาพูดโจมตีนายกอิงไม่อยากจะเชื่อจริงๆคนคนนั้นก็คือป๋าเสรีครับ พลตำรวจเอกเสรีเตมียเวท ซึ่ง ไม่รู้ท่านคิดยังไงนะครับ ท่านจะด่านายกทักษิณท่านจะด่าลุงตู่ อันนี้ผมรับได้ครับ เพราะถือว่าเป็นรุ่นราวคราวเดียวกัน นายกทักษิณก็เป็นนักเรียน ในร้อย ลุงตู่ก็เป็นนักเรียนในร้อย ก็เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกัน นะ แต่นายกอิงไม่ได้จบนักเรียนในร้อยครับ แล้ว คนที่มีวุฒิภาวะคนที่เป็นนายพล พลตำรวจเอก มาด่าผู้หญิงเนี่ย ผมรับไม่ได้จริงๆรับไม่ได้ครับ ไม่รู้ว่ามาพูดทำไมนะครับ แกก็บอกว่าการที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยเอานายกรัฐมนตรีเอานายกที่เป็นเด็กเมื่อวันซืนมาเป็นนายก แล้วก็ไม่สามารถแก้ปัญหาอะไรได้เลย แก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนไม่ได้สักอย่างหนึ่งเลย แล้วปัญหามันก็รุมเร้า นะแกพูดเท่านี้พูดประโยคสั้นๆเท่านี้แหละ แล้วก็อ้างว่าตัวเองทำงานมา ตั้งแต่ปี 2514 ใช่ไหม55 ปีแล้วเนี่ย ทำงานมาโดยตลอดกว่าจะมาถึงตรงนี้55 ปี ก็ไปเปรียบกันนายกอิงทำอะไรมาว่างวะ <coughs> ผมก็เหนื่อยใจ เหนื่อยใจจริงๆครับ แต่ ก็ดีใจแทนนายกอิงนะครับเพราะว่าคนที่ ป๋าเสรีด่าคนที่ป๋าเสรีโจมตีก็จะดีวันดีคืนขึ้น ดีวันดีคืนขึ้นครับอย่างลุงตู่นะครับ จากเป็น นายกรัฐมนตรี ก็ดีขึ้นนะครับไปเป็นองคมนตรี สุดยอดเลย เพราะว่านายกอิงก็น่าจะดีขึ้นก็อาจจะเป็นนายก อีกสมัยหนึ่งก็ได้ที่ป๋าเสรีด่าป๋าเสรีโจมตี คนที่เป็นวีรบุรุษนาแกนะ ไม่ได้โชคช่วยนะ การที่มีคนให้ฉายานี้ ฝีมือล้วนๆนะ ป๋าเสรีเป็นตำรวจที่ ไม่เคยกลัวไกลไม่กลัวนักเลงว่างั้นเถอะ และแกก็ไม่เคยชื่นชม นักเลงเลย แก ด่าซะด้วยซ้ำไปกำนันเปาะอย่างเงี้ย แกก็ไม่เอาไว้ อย่าปอประตูน้ำเนี่ยโอ้โดนแกด่าซะเสียแก่เลย ตอนนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่าลูกกำนันเปาะ ตระกูลคุณปลื้มทั้งหลายแหละเป็นรัฐมนตรีก็หลายคนก็ไม่มีใครกล้า ที่จะมาปะทะคารมไม่มีใครกล้าที่จะมาเอาคืนกับป๋าเสรี ไม่มี นะ ส่วนเฮียปอประตูน้ำก็เงียบเงียบสนิทสิทธิ์สายหน้ากันไปเลยนะครับผม อ้าว มารู้ประวัติท่านสักนิดหนึ่งหลายคนคงจะลืมไปแล้ว นะเด็กๆเยาวชนรุ่นใหม่ก็คงจะลืมไปแล้วนะ ตั้งเกิดปี 2491 ครับ แต่ก่อนท่านชื่อเสรีนะสมัยพวกเราพวกผมรุ่นผมเนี่ยจะรู้ ว่าพลตำรวจเอกเสรีเตมียเวท นะ ก็มีลูก3 คน มีคุณศศิภาพิมพ์ มีคุณทัศพลแล้วก็มีคุณทัศนาวัน เตมียเวท เตมียเวทนั้นเป็นนามสกุลพระราชทานจากสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ โดยพระราชทานแก่นักเรียนทหาร กระบี่ เป็นเลขสกุลลำดับที่ 2081 ครับ นักเรียนทหารกระบี่ตุ๋ยวงเล็บเล็กครับผม ป๋าเสรีนี่จบโรงเรียนทวีทาภิเษกครับ แล้วก็ไปต่อที่โรงเรียนเตรียมทหารรุ่น 8 แล้วก็โรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพรานรุ่นที่ 24 ตอนแรกก็ไปรับราชการอยู่ที่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับ ปี 2515 ถึง 2524 ครับ ต่อสู้กับปราบปรามคอมมิวนิสต์ตอนนั้นมีคอมมิวนิสต์เป็นพื้นที่ ซึ่งคอมมิวนิสต์อยู่ก็ต่อสู้ จนได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันมีศักดิ์รามาธิบดีชั้นที่ 5แล้วก็เหรียญพิทักษ์เสรีชนชั้นที่ 1นะครับ ต่อมาผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมได้ทำพิธีสถาปนาให้เป็นขุนพลของประชาชนครับณ ศาลาประชาคมจังหวัดนครพนม ผลงานที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ปฏิบัติหน้าที่ป้องกันและปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ด้วยความกล้าหาญเสียสละ จนได้รับขนานนามว่าวีรบุรุษนาแกครับ นอกจากนั้นยังได้รับพระราชทานรางวัลคนไทยตัวอย่าง รางวัลบุคคลดีเด่นของชาติ จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาในสมัยนั้นนะครับ และรางวัลข้าราชการที่ประพฤติตนชอบด้วยความซื่อสัตย์สุจริต จากสำนักคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบในวงราชการครับ ได้ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์หลายต่อหลายมหาวิทยาลัยครับ ก็คือถ้าเรียกด็อกเตอร์ก็หลายด็อกเตอร์ด้วยกันแหละครับ ตำแหน่งที่สำคัญสำคัญนะครับ เป็นผู้บังคับการปราบปราม แล้วก็ระหว่างที่เป็นนะครับ ระยะสั้นๆ ก็มีคนวางระเบิดห้องทำงานท่านขณะดำรงตำแหน่ง ผู้บังคับการปราบปราม แล้วก็จากพ้นจากตำแหน่งแล้วก็เกิดการรัฐประหารขึ้นในปี 2534 ก็เลยเปลี่ยนชื่อแก้เคล็ดเป็นเสรีพิสุทธิ์นะครับ เนื่องจากชื่อไม่ถูกโฉลก แต่ก่อนนะครับ ผมเคยติดตามป๋าเสรีตั้งแต่เป็นวีรบุรุษนาแกตั้งแต่เป็นผู้การปราบปรามเนี่ย ตอนระเบิดนะท่านไม่มีพระสักองค์ไม่ได้ห้อยพระ ผมว่าท่านคงแบบเชื่อมั่นในตัวเองสูงไงท่านคงแบบ คือเขานับถือพระแต่ไม่จำเป็นต้องห้อยเพราะว่าคนที่เจ๋ง เท่านั้นนะครับที่ไม่ห้อยพระแต่นับถือพระนะ แต่ปรากฏว่าพอแกมาเปลี่ยนชื่อเป็นเสรีพิสุทธิ์ก็แสดงว่าแกก็สายมูเหมือนกันนี่หว่า ใช่ป่ะ ก็เลยเปลี่ยนชื่อเพื่อแก้เคล็ด ตอนเป็นผู้ช่วยผู้บัญชาการประจำกรมตำรวจนะครับ ทำหน้าที่ผู้ช่วยหัวหน้าตำรวจภาค 2ก็ได้จับกุมดำเนินคดีกับนายสมชายคุณปลื้มครับคือกำนันเปาะเนี่ยนะครับ ผู้กว้างขวางของชลบุรีและภาคตะวันออก ในคดีทุจริตจัดซื้อที่ดินทิ้งขยะที่เขาไม้แก้ว จนศาลฎีกาพิพากษาให้จำคุกกำนันเปาะนี่ครับ จะมีตำรวจ สักกี่คนนะครับที่กล้าต่อกรกับกำนันเปาะก็มีป๋าเสรีเนี่ยนะครับ ภาพลักษณ์ ของ ป๋าเสรีก็เป็นตำรวจมือปราบที่ซื่อตรงครับ จนได้ฉายาว่ามือปราบตงฉิน ตอนหนุ่มๆเป็นวีรบุรุษนาแกพอตอนแก่ๆก็เป็นมือปราบตงฉิน ผู้อำนาจในหลายรัฐบาลเลือกให้มาสืบสวน สอบสวนคดีสำคัญ และสื่อตั้งข้อสงสัย คือถ้ามีสื่อเขาตั้งข้อสงสัยในคดีไหนก็จะดึงป๋าเสรีมา เป็นผู้สืบสวนสอบสวนครับ มีการจับกุมนักการเมืองรัฐมนตรีเจ้าพ่อผู้มีอิทธิพลหลายต่อหลายคน ทำให้ได้ผลกระทบจากการเมืองบ่อยครั้ง โดยมักจะถูกย้ายไปอยู่ตำแหน่งที่ไม่ได้คุมกำลัง เช่นไปอยู่กองวิทยาการตำรวจ หรือประจำกรมตำรวจ นะครับผมก็คือโดนเด้งไปเล่นกับนักการเมือง ก็ต้องเด้งระหกระเหินนะครับ แต่เขาก็ยังได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชาให้ดำรงตำแหน่งที่สำคัญ ผู้บังคับการปราบปรามอย่างเงี้ย ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางอย่างเงี้ย จเรตำรวจแห่งชาติ ซึ่งจเรตำรวจแห่งชาตินั้นเป็นตำแหน่ง ที่เพิ่งตั้งขึ้นแล้วก็ป๋าเสรีเป็นจเรตำรวจแห่งชาติคนแรกครับ แล้วก็ได้เป็นรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ แทนพลตำรวจเอกโกวิทวัฒนะ ที่ได้รับคำสั่งให้ไปช่วยราชการสำนักนายกรัฐมนตรี แล้วก็ได้รับโปรดเกล้า ให้ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เมื่อปี 2550 และคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติได้ประกาศฉบับที่ 1 แต่งตั้ง เป็นสมาชิกคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติครับ ในการสับเปลี่ยนกำลังพลครั้งสำคัญ ป๋าเสรี ย้ายผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจโทวิโรจน์จันทรังสี แล้วก็ให้กับผู้ใกล้ชิดอดีต ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกโกวิทวัฒนะและอดีตนายกรัฐมนตรีดร.ทักษิณชินวัตร ถูกย้ายตำแหน่งที่ไม่มีอำนาจขณะเดียวกันเขาเลื่อนยศนายตำรวจหลายนาย ที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเขาให้เดิมตำแหน่งที่สำคัญ เดี๋ยวอธิบายตรงนี้นิดหนึ่ง เดี๋ยวจะงงครับเดี๋ยวจะสับสนนะครับก็คือ การสับเปลี่ยนย้ายกำลังพลนะครับตอนที่ป๋าเสรีเป็นผบ.ตร.นะ ก็คือ เขาย้ายผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ไปอยู่ต่างจังหวัดเลย นะแล้วก็ผู้ที่ใกล้ชิดกับอดีตผบ.ตร.ใกล้ชิดกับพลตำรวจเอกโกวิท แล้วก็ที่ใกล้ชิดกับนายกทักษิณ ก็ย้ายไปอยู่ตำแหน่งที่มีอำนาจ แล้วก็เลื่อนยศให้กับตำรวจที่ใกล้ชิด กับตัวเอง เช่นพลตำรวจโทอดิศรนนทรีเป็นอดีตผู้ช่วยใกล้ชิดของป๋าเสรี ให้ได้รับแต่งตั้งเป็นผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจโทถาวรศักดิ์เทพชาตรีพี่ชาย ของภรรยาก็คือพี่เขย ให้เป็นที่ปรึกษาประจำสำนักงานตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจโทเจตนากรนภีตพัฒน์ ซึ่ง เป็น คนที่แต่งงานกับน้องสาวของ ภรรยาพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เป็นผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 9นะครับ ท่านมีการยื่นให้ถอดถอนพลเอกเปรมติณสูลานนท์ออกจากประธานองคมนตรี พลตำรวจโทธีรเดชโลดโพธิ์ทองถูกปฏิเสธ ซึ่งปฏิเสธยื่นข้อกล่าวหาความผิดต่อพระมหากษัตริย์ต่อนักเคลื่อนไหวที่ยื่นเรื่องดังกล่าวโดยให้เหตุผลว่ากฎหมายครอบคลุมเฉพาะพระบรมวงศานุวงศ์เท่านั้น2 วันต่อมา ป๋าเสรีก็ลดยศของพลตำรวจโทธีรเดชครับ ลดยศด้วยเหรอวะ ลดยศยังไงวะ ปี 2551 ครับ พันตำรวจเอกธินกรมั่นคง อดีตนายเวร ที่ถูกเขาปลดออกจากราชการลงนามหนังสือร้องเรียนถึง นายกสมัครสุนทรเวช ซึ่งสำนักนายกรัฐมนตรีได้ลงหนังสือรับร้องเรียน3ฉบับไว้ ในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2551 วันรุ่งขึ้นนายกสมัครออกคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงและในวันเดียวกันก็ออกคำสั่งย้าย ป๋าเสรีให้ปฏิบัติราชการสำนักนายกรัฐมนตรี แล้วก็ให้พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณน้องชาย ลุงป้อมนี่ครับ เป็นผู้รักษาราชการแทน ครับ แล้วนายกสมัครก็ออกคำสั่งให้ ป๋าเสรีออกจากราชการไว้ก่อน นั่นแหละครับ ที่ป๋าเสรีแถลงข่าวว่าตนถูกปล้นตำแหน่งไม่ได้รับความเป็นธรรม ก็คือโดนนายกสมัครเนี่ย จัดการนะครับ แต่ลืมบอกไปว่าท่านได้เป็นผบ.ตร.ก็สมัย พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นะครับ ตอนนั้นท่านเป็นนายกรัฐมนตรี มาจากการรัฐประหาร โอ้ประวัติท่านยาวเหยียดเลย อ่ะยังมีเวลา เอาไว้ต่อจะได้รู้ถึงประวัติของท่าน สมัยนายกอภิสิทธิ์ ก็ให้ยุติการสอบสวนยกเลิกคำสั่งให้ป๋าเสรีเนี่ยออกจากราชการไว้ก่อน นะ และป๋าเสรีก็ฟ้องร้อง พลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณในคดีหมิ่นประมาท แต่ศาลก็ยกฟ้องในที่สุด การเลือกตั้งผู้ว่ากทมครับ ป๋าเสรีก็แสดงตัวเจตนาว่าจะสมัครผู้ว่ากทม ในนามกลุ่มพลังกรุงเทพ และได้เบอร์11ได้คะแนน 166,582 คะแนนถือว่าเยอะนะครับ แต่เป็นอันดับ3ต่อจากพรรคการเมืองใหญ่2พรรค และอันดับ1จากผู้สมัครอิสระที่ไม่สังกัดพรรคอีก23คน พอมีการรัฐประหารปี 2557 นะครับ ป๋าเสรีก็กล่าวผ่านสื่อวิพากษ์วิจารณ์คณะรักษาความสงบแห่งชาติหลายต่อหลายครั้ง ทั้ง ตะกอนเรียกอะไรวะรสช.มานะแล้วก็รัฐบาล จนรัฐบาลออกหมายเรียก พันเอกบุรินทร์ทองประไพครับ เสนาธิการประจำผู้บัญชาการฝ่ายกฎหมายคณะรักษาความสงบแห่งชาติได้เข้าแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามในข้อหากระทำที่เป็นภัยต่อความมั่นคงของรัฐ ไอ้กองบังคับการปราบปรามเนี่ยแกเคยเป็นผู้การอยู่นะ แกก็โดนเรียกไป นะครับผมและป๋าเสรีก็ลาออกจากการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ก็ในปี 2566 ที่ผ่านมาเนี่ยคือพรรคเสรีรวมไทยได้คะแนนเสียงเดียวแกก็ลาออกแล้วก็ให้ เลขาพรรคก็คือนายมังกรยนต์ตระกูลเป็นสสนะ คือพอลาออกอันดับที่2ก็มาเป็นและครั้งที่แล้วก็ได้เลือกไว้วางใจนายกอิงให้เป็นนายกรัฐมนตรีนะ ป๋าเสรีได้เป็นสสมา2สมัยนะเว้ย แต่เป็นสสปาร์ตี้ลิสต์นะในปี 2562 แล้วก็ 2566 เรื่องราวของป๋าเสรีนะครับถูกสร้างเป็นละครนะ วีรบุรุษนาแกออกอากาศทางช่อง 3โดยสร้างจากชีวประวัติของท่านช่วงสมัยที่ยังเป็นตำรวจตระเวนชายแดน และยังดำรงตำแหน่งยศเป็นร้อยเอกจนถึงพันตำรวจเอก และยังใช้ชื่อเสรีเตมีเวทซึ่งรับบทโดยพลโทอนุสรณ์เตชะปัญญา นะครับผม ปี 2533แกเป็นพลตำรวจตรี ปีพ.ศ. 2540นะถัดมา7ปีก็ขึ้นมาเป็นพลตำรวจโท แล้วก็ถัดขึ้นมาอีก7ปีก็ขึ้นมาเป็นพลตำรวจเอกนะครับ777นะ ป๋าเสรี เกือบจะได้เป็นรัฐมนตรีแล้วนะ ในการเลือกตั้งครั้งที่แล้วปี 2562นะเพียงแต่แกไม่ยอมเข้าไปร่วมรัฐบาลกับลุงตู่ แกก็เลยไม่ได้เป็น รัฐมนตรี และครั้งที่สองเนี่ยแกก็ แต่ได้เสียงเดียวครั้งที่สอง แกก็ ควรจะได้เป็น รัฐมนตรีเพราะว่า เอาใจพรรคเพื่อไทยแล้วก็โจมตี พรรคก้าวไกลอยู่ตลอดเวลาแต่ก็ปรากฏว่าก็ไม่ได้ เป็นรัฐมนตรีครับ จนมาอยู่ฝ่ายค้านแล้วก็ลาออกจากสสแล้วก็เลขาก็ขึ้นมาเป็นสสแทน ท่านก็เลยไม่มีบทบาทในสภาผู้แทนราษฎร แต่ครั้งที่รัฐบาลลุงตู่แกได้เป็นประธานปปช. กรรมาธิการปปช.ซึ่ง ดังมากในยุคแก มันอยู่ที่คนทำให้ตำแหน่งดังด้วย ในปัจจุบันนี้ก็ยังมีประธาน กรรมาธิการปปช.แต่ไม่ดัง บางทีคนมันทำให้ตำแหน่งดังด้วยบางทีตำแหน่งทำให้คนดังมันก็สลับกันไป นะครับผมตอนที่แกเป็นประธานปปช.แกดังกว่ารัฐมนตรีซะอีก แต่ตอนนี้ ก็หลังจากที่ แกไม่ได้เป็นรัฐมนตรีในรัฐบาลทั้งในรัฐบาล นายกเศรษฐามาถึงรัฐบาลนายกอิง แกก็เลยโจมตี นายกทักษิณมาโดยตลอด ก็จะไปเน้นชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ แล้วก็จะไปโจมตีทุกเรื่องอันนั้นผมรับได้ จริงๆแต่มาโจมตีนายกอิงเนี่ยอันนี้ผมรับไม่ได้ เพราะว่าประวัติที่ผมอ่านมายาวเหยียดเนี่ย มันเป็นประวัติบุคคลสำคัญของชาติ มันเป็นประวัติบุคคลสำคัญของชาติ มันมีตำรวจไม่กี่คนหรอกที่มีประวัติแบบนี้แหละครับ แม้จะเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ก็ตามหลายต่อหลายคน แต่ ก็ประวัติยาวเหยียดเนี่ยผมต้องออกมาพูดเนี่ย ว่าไปด่าผู้หญิง รุ่นหลาน ว่า เด็กเมื่อวันซืน คำว่าเด็กเมื่อวันซืนมันไม่ถูกแสดงว่า ต่อไปนี่นะ ถ้าคนที่รุ่นราวคราวเดียวกับนายกอิงนะก็คือเด็กเมื่อวันซืนในสายตาของป๋าเสรี คนเหล่านี้ก็ไม่ควรที่จะเลือกพรรคเสรี รวมไทย ไม่ควรจะเลือกเพราะมันเป็นเด็กเมื่อวันซืนเนี่ย แต่พรรคเสรีรวมไทยก็จะไม่ได้อยู่ไม่รู้จะอยู่หรือไม่ ในสมัยหน้า มีพรรคเสรีรวมไทยมีพรรค ไทยสร้างไทยของคุณหญิงสุดารัตน์ไม่รู้จะมีอยู่หรือเปล่าในสมัยหน้า พรรคพลังประชารัฐ ของลุงป้อมก็ไม่รู้จะมีอยู่หรือเปล่าในสมัยหน้า พรรครวมไทยสร้างชาติของลุงตู่ก็ไม่รู้จะมีอยู่หรือเปล่าในสมัยหน้าอาจจะมียุบรวมหรืออะไรทำนองนี้ นะ ก็คือเนี่ยนะครับพอบั้นปลายนะจริงๆตอนที่ป๋าเสรีเป็นประธานกรรมาธิการปปช.นั้นสวยงามมาก สวยจริงๆเป็นภาพที่อยู่ในความทรงจำอยู่ในความตาตึง ของพี่น้องประชาชนครับ แต่พอภาพที่ออกมาด่านายกอิง มันทำให้บั่นทอน ชีวประวัติอันยาวนาน ของท่าน ไปหมดเลยครับ ไปหมดเลยจริงๆครับ ด่าลุงตู่ ผมรับได้ครับ ด่านายกทักษิณผมรับได้ครับ แต่มาด่า นายกอิงแต่ถ้าด่าในเรื่องอันควรด่าก็ยังพอจะรับได้ครับ แต่มาด่าว่าเป็นเด็กเมื่อวันซืน เราเห็นเด็กเมื่อวันซืน เพิ่งไปกัมพูชามา ไปคุยกับนายกรัฐมนตรีไปคุยกับ กษัตริย์ กัมพูชา ไม่ได้ไปคุยครับ ไปเข้าพบไปถวาย ความเคารพ เป็นภาพที่ดูดีไหมวะ เลยเด็กเมื่อวันซืนไปชักแฮนด์กับไอ้ผู้นำจีน มันดูดีไหมวะ ฮะ เราเห็นเด็กเมื่อวันซืนเนี่ยไป ติดต่อธุรกิจกับพวกนักธุรกิจชั้นนำของโลก ดูดีไหมวะ ดูดี เพราะฉะนั้นนะครับ ป๋าเสรี ไม่ทันแล้วนะครับ ไม่ทัน ไม่ทันจริงๆ คนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูง คนที่ไม่มีใครกล้าแตะ คนที่ไม่มีใครกล้าเตือน มันอันตรายครับ แล้วมันก็มาถึงจุดที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นสำหรับวีรบุรุษนาแก สำหรับตำรวจตงฉิน ไม่ควรนะครับ นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับ กับบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมครับ ขายหนังสือดีกว่านะครับ สองเล่มล่าสุดที่ยังขายไม่หมดนะครับ บังมัดคลองตัน นักเลงใจบุญ ขวัญใจคนจน อันนี้เป็นประวัติของบังมัดคลองตัน แล้วก็สำหรับสายมูครับ คาถาตำราพลิกชีวิต อันนี้ผมก็เขียนเอง สองเล่มนี้ครับ เล่มละ 290 บาทครับ ช่วยซื้อมาหน่อยนะครับ เงินไปเข้ากองทุนกริชโพสต์ชาแนล ดูแลผู้ยากไร้ คนพิการแล้วก็หมาแมวจรจัดนะครับ ตอนนี้ยังติดรถเข็นให้กับน้องที่พิการอยู่ที่ลพบุรีหนึ่งคันนะครับ แล้วก็ติดแพมเพิร์สให้กับผู้ป่วยติดเตียง ไม่รู้จังหวัดไหนจำไม่ได้ อีกหนึ่งคนนะครับผม เดี๋ยวก็จะพยายามหาไปให้นะครับผม วันนี้ก็จะบอกพวกเราทุกคนนะครับว่า คนที่พูดไทยคำบาลีคำเนี่ย คนที่เป็นพวกธรรมะธัมโมนะครับ ชอบไปวัดไปทำบุญนะ ส่วนใหญ่นะก็เป็นคนดี แต่ส่วนน้อยเนี่ยน่ากลัวครับ น่ากลัวมากๆ คนพวกนี้เปรียบประหนึ่งเป็นคนที่มีใจธรรมะ แต่บางทีก็ด่าคนที่ไม่ไปทำบุญ บางทีก็ด่าคนที่ไม่ไปวัด ผมก็ไม่เข้าใจว่าคนเหล่านี้เขารู้ได้ไงว่าคนที่ไม่ไปทำบุญ คนที่ไม่ไปวัดเป็นคนไม่ดี เป็นคนเลว รู้ได้ไงครับ เพราะว่าคนดีก็ไม่จำเป็นต้องไปวัดก็ได้ คนไปวัดก็ไม่จำเป็นต้องเป็นคนดีก็ได้ คนดีมันคือดี อยู่ที่การกระทำครับ ไม่ได้อยู่ที่จะไปไหน หรือไม่ไปไหนนะครับผม ฝากไว้คิดด้วย วันนี้ขอบคุณครับ ขอให้ท่านมีความสุขนะครับ และขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี